เนี่ยมึงมาให้เป็นของยายแจ๋วนะมึงไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้า
ยางตูมเนี่ย
ได้แล้วจ้ะ อุ้ยก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะคะ ร้านนี้เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวบ้านๆไหม
ที่เขากินตรงนู้น
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะก๋วยเตี๋ยวหมู บ้านๆ
มีแล้วเนี่ยกับข้าวแล้ว
เพราะว่าแม่ค้าที่นี่ก็คนบ้านๆนะจ๊ะ
โบราณ
ไม่ใช่บ้านธรรมดาโบราณด้วย
ให้เราจัดการ มันไปแล้วดูที่
โบราณ
แต่จ่ายตังค์แล้วเข้าไป
เป็นน้องโบใช่ไหมคะ
8,000 กว่า
น้องโบ ไม่ใช่โบสุนิตานะคะ
หมุนอ่ะ 8,000 กว่า4
โบราณ
คิวขึ้น
<laughs> สามสาว
เทในบ้าน
สามแม่ครัว
ตันละ
ไม่ใช่ปลากระป๋องนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งส้มตำแบบบ้านบ้านนะคะ
ทำทีละลูก 150 เอาบ้างไหม เทเงี้ย
อยู่แถวๆทุ่งขวางนี่แหละค่ะ
เนี่ยมันต้องกวาดเยอะ
ชิมก่อน อร่อยเปล่า
ไม่มันเปลืองไม่กวาด
อ๋อซุปเปอร์นัว ซุปเปอร์นัวแบบบ้านๆนะคะ ได้กลิ่นถั่วงอกเลยอะ ชอบมากอะเลือดหมูอะ เนี่ย โอ้ยมือสั่น
ร้อยดูไข่ซอดิ
หิว
ใจไม่มีดาว
ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆก็ปรุงแบบบ้านๆนะคะ
เพราะมันเป็นดาว
โอ้ยมันจะเป็นดาวไปเด้อ
บรรยากาศก็ดีๆค่ะ
มันแตกหมดไงไข่เก่าไงไข่เหมือนไข่เก่า
เป็นร้านที่อยู่ขายอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองนะ ว้ายจะเห็นน้ำตาลหก <laughs> ลดน้ำตาลความลงไปแล้ว ไม่เป็นไรกินได้เพราะเราชอบกินหวานอยู่แล้วค่ะ มีไก่บ้านๆเดินมาหนึ่งตัวนะจ๊ะ อ๋อ อย่ามาบินตกแถวนี้นะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเมนูแกงไก่บ้าน เปรี้ยวๆใส่เข้าไปนะคะ รสชาติแบบบ้านๆค่ะ <laughs> ลุยนะคะ ลุย เราจะกินหมดไม่ได้เยอะขนาดนี้
ครบยัง
เยอะนะเนี่ย แม่ค้าใจดี
ครบยัง
ปกติให้คนอื่นเยอะกว่านี้นะคะ <laughs> ให้กำไรนิดนึง
อ่ะแล้วไม่เห็นเทน้ำมันใส่ลงไปทอดทำไม
กลัวน้องหุ่นไม่ดีค่ะ เมื่อสักครู่ชิมไปแล้วนะ ตอนก่อนปรุงอ่ะอร่อยมากเลย แต่พอปรุงไปแล้วอ่ะลดน้ำตาลคว่ำนะคะ อร่อยเพราะว่าชอบหวานอยู่แล้ว สรุปว่าอร่อย จริงๆแล้วอ่ะเนาะขายของอ่ะแค่เนี้ยก็พออยู่ได้นะ ใช่ไหมเราไม่ได้ว่าเสียค่าเช่าเนาะ แล้วก็ช่วยกันดีอ่ะไม่เหงาดี
เช้าเช้าก็โยก
หืม
8 โมงก็โยกแล้ว เปิดเพลงสิเขาว่าไง
โอ้ ร้านนี้ขายข้าวขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ฟังวิทยุไปด้วยนะคะฟังน้องกำไรเนี่ยนะคะ
แล้วก็โยกไปด้วย
แล้วที่มาเนี่ยไม่ทำอะไรรู้ไหม มากดติดตาม มากดติดตาม YouTube ของตัวเอง <laughs> แฟนเพลงบอกทำไม่เป็นนะดีเจบริการถึงที่ค่ะ ได้โอกาสมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ แค่ อยากเข้าไปติดตามก็ดีใจแล้วค่ะ ดีใจมากเลยดีเจบริการทำให้นะคะติดตามตัวเองค่ะ ตอนนี้ก็ออเดอร์เยอะมากเลยจากที่ไหนออเดอร์
หนองหัวหมู
หนองหัวหมูกี่กล่องแล้วคะเนี่ย1 2 3 4 5 6
10 กล่อง
อ๋อออเดอร์ทั้งหมด10 กล่องนะคะ โหให้ข้าวเยอะมาก ใจดีด้วยนะบอกเดี๋ยวไม่อิ่มต้องให้เยอะๆนะคะเนี่ยแหละแม่ค้าโบราณก็ใจดีแบบนี้แหละ ใช่ไหมเพราะไม่ได้แบบว่าจะมาคอยคิดแต่ผลกำไรใช่ป่ะ
ธรรมดามันมีถาดปันสุขนะวันนี้มันรู้ว่ากำไรมาแล้วเอาถาดปันสุขไปซุกไว้ไหนก็ไม่รู้
อ้าว เหรอคะ
มันมีถาดปันสุขอาหารรวมอยู่
มันคืออะไรอะคะ
ก็มีซื้ออาหารมาแล้วก็ใครมีอะไรก็เอามารวมๆกันก็กินฟรี
ถาดปันสุข
ใช่
เราให้กินฟรี
วันนี้เขาเอาไปซุกกำไรหมดเลยอ่ะ
พอดีเจกำไรมาถึงเอาถาดปันสุขไปไว้ไหนคะ อุ้ยกำไรเพิ่งรู้ว่ามีถาดปันสุข
วันนี้มันเหลือแต่ถาดไงก็เลย
นี่ พวก
อ้าว
หมออนามัยเขามากินกันประจำ
เหรอคะถาดปันสุขเนี่ยเหรอ
ถาดปันสุข
โหแจ๋วเลยอ่ะ
ทานได้ฟรี
เพิ่งทราบนะคะว่าที่นี่มีถาดปันสุข เอามาตั้งสิ
นะเนาะ
เอามาตั้งสิเผื่อมีใครเขาผ่านมาเขาเผื่อจะมีอะไรปันสุขบ้าง
วันนี้ไม่มีนมสดเลยนะ
ไม่มีนมสดเลย
ฮะไหนไหนมีอะไรปันสุขมาให้ดีเจกิน
ก็ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
<laughs> อ๋อเริ่มมาแล้วนะคะพอดีเจน้องกำไรมานั่งมีถาดปันสุขแล้ว
บางทีก็ มีเงาะมีผลไม้บางทีอ่ะ
กินฟรีค่ะโอ้ย แจ๋วเลยนะคะจะไปหาที่ไหนได้เนี่ยดูซิร้านบ้านนอกแบบนี้มีถาดปันสุขอ่ะ เยี่ยมเลยอ่ะ กำไรจะมีอะไรปันสุขมั้งอ่ะก่อนอื่นขอแบ่งความสุขในถาดก่อนก็แล้วกัน
ได้ได้ได้เอาไปลองเลย
<laughs> ยังไม่มีอะไรปันสุขเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยววันหลังจะเอามา เป็นความคิดที่ดีใครเป็นคนคิดอะคะ
บางที ก็รวมๆกันนี่แหละก็กินแม่ค้าตาม
ใครเป็นต้นคิดอะใครเป็นคนคิดคนแรก
ซื้อมารวมก็มาวางไว้
ธรรมดาเรา
จริงๆอะคือระวังกินกันเองถูกไหม
กินกันเองทีนี้ก็พอหลังๆมาก็เขาก็เอามาร่วมด้วยเขาถามว่ากินได้ไหมกิน
แล้วก็เนี่ย
อืม
ได้เขาก็เอามาร่วมกันด้วย
พวกหมอพวกอนามัยก็ยังเอากล้วยเอาอะไร
อ๋อ เนี่ยมันเป็นความมีน้ำใจค่ะความมีน้ำใจ จริงๆไม่ได้คิดอะไร
กล้วย
เอาปี้จุกโบราณเหมือนกัน
มาอีกแล้วนะคะ ปันสุขให้ดีเจกินนะคะ กรุณากินที่ร้านอย่าหอบกลับไปกินที่บ้านค่ะ <laughs> อันนี้บอกตัวเองไว้ก่อนเดี๋ยวหอบนะคะ ชอบมากเนี่ย ขนมปี้จุกเนี่ยค่ะ ชอบมากเลย เป็นความคิดที่ดีค่ะ จริงๆเนาะถ้าในชุมชนแต่ละที่เป็นแบบเนี้ย มันก็มีความสุขดีนะ
บางทีก็มีไว้นาบางทีก็มีกล้วยน้ำว้าอะไรเงี้ย
ยายจี๊ดเข้ามานะเขาก็หิ้วมา
กล้วยน้ำว้าโอ้ยบ้านหนูมีเยอะ
เขาจะเอามารวมๆไง
โอ้เมื่อเช้าเอาลงสถานี เดี๋ยววันหลังย้ายที่เอามาลงนี่ดีกว่า
พอมันงอมแล้วก็เอามาบดชีแปรรูปเป็นบดชี เชื่อมให้กิน
เออ
นะนี่
มีการแปรรูปเอามาเชื่อมให้กินอีกต่างหาก
พองอมแล้วก็
มีอะไรปันอีกคะไหนบอกไม่มีไง
เอ้เงาะมาอีกแล้วเห็นเปล่า
เห็นไหม
ไม่มันยังไม่ได้วางไง
พอดีเจมานะคะ
ยังไม่รวมไง
มีเงาะปันสุอีกแล้ว <laughs> โอ้ย
มันยังไม่รวมไง
น่ารักที่สุดค่ะน่ารักที่สุดเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยววันหลังเวลาที่น้องกำไลมีอะไรน้องกำไลก็จะเอามาใส่ถาดใบนี้บ้างนะคะ
โย่มันสี่ชิ้นแล้วไงเราก็กลัวเขาจะ
เป็นความคิดที่ดีมากๆเลย
ใส่ลงไปเลยนะ เดี๋ยวยายจี๊ดเข้ามาเขาก็เอาน้อยหนามา
แต่กำไลว่าหนูว่าถาดมันเล็กไปแล้ว
เลยก็
<laughs> อะพอหลายๆคนเข้ามาแบบรวมๆกันใช่ไหมมันเป็นความคิดที่ดีอ่ะ
เดี๋ยวเข้ามาก็นั่งกินกัน
อืม
คอยเตี๋ยวคอยข้าวเขากินแล้ว
ใช่มีความสุขมากเลยแล้วก็บรรยากาศที่ร้านก็ดีๆขอบอกเลยว่าแบบเย็นสบายอ่ะอยู่แบบติดกับต้นไม้มีต้นไม้กอไผ่
แตงกวา
แม้อยากจะให้เห็นหน้าคนที่แบบใจดีแม่ค้าโบราณที่แสนใจดีจริงๆเลยเดี๋ยวหันกล้องให้ดูนะคะเอาแบบว่าคลิปเดียวเดี๋ยวลง YouTube ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ตะแนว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  จะหันให้เห็นแล้วนะคะนี่ค่ะ
อย่าตกใจแม่ค้านะ
เอ้ยตกใจนะคะอย่าตกใจแม่ค้าเนี่ยค่ะ แม่ค้าที่นี่ใจดีแบบนี้แหละแล้วก็ตอนเช้าๆก็ฟังรายการทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังปันความอร่อยอยู่นะคะ <laughs> แล้วก็บรรเทาความหิวให้กับคุณลูกค้าอยู่นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> เห็นเงาเงาแต่ไม่รู้ถ่ายอะไรเห็นหรือเปล่า
เห็นเงาเงา
น่าจะเห็นนะ แจ๋วจริงๆเอ้า
ไปแล้ว